คิดอย่างเงี้ยถูกใช่ไหม
โครงการการประปาไง
แล้วคราวนี้ผมจะบอกคำเดียวเลยว่า เราไม่ยอมนะว่าถนนสาธารณะเพราะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นเลย
บาดาลเราก็มีประปาเข้ามา
คือเราไม่ยอมอยู่แล้วและอย่างนึงผมกลัวอย่างเดียวว่า เลย
ไม่มีใครเซ็น
แล้วใครไม่มีใครได้สนใจด้วยเพราะว่ามันคิดว่า
ถ้าทำก็มีปัญหานะ
เท่ากับไปยื่น
นี่นะเอกสารตัวนี้เราติ๊กเนี่ยให้เรากานั่นกานี่เนี่ยเขียนนั่นเนี่ยถามชื่อเนี่ยใครเนี่ย
มัน
สอสิริอะไร
ละเอียดลึก
เนี่ย
ถามละเอียดลึกค่ะ ถามถึงขั้นว่ามีผลกระทบอะไรถ้าเกิดเขาสร้างโครงการนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราติ๊กติ๊กติ๊ก
แต่ไม่รู้ว่าใครได้รับมั่งแต่รับก็คงเราคงไม่
น่าจะแจกทุกบ้านนะคะ
ไม่มีนะ
ไม่มี
แต่ดูว่าหมู่บ้านอื่นไม่น่าได้รับน่าจะได้รับหมู่บ้านเราหมู่บ้านเดียวเพราะว่าเขาจะทำท่อลงมาทางนี้ ก็คือปัญหาเขามาดูว่าเราจะ ยอมไม่ยอมแค่นั้นเอง
ไม่ยอม
แต่ยังไงเราก็คงไม่เอาอ่ะ แต่ว่าเราก็ต้องรับสิทธิ์ เพราะว่าวันอังคารน่ะเขาจะมาคุยคือ เขาจะพาเราดูเนี่ยว่ายังไง
เขาจะพาเราส่องกล้องดู
ส่องกล้องดูนั่นดูนี่มาส่องดูมาแล้วก็จะมีเราต้องยกหมู่บ้านเนี้ยขึ้นเป็นบนสร้างหมู่บ้านให้เราข้างบน เรายกให้ เรายกให้เลย
สองแง่ใช่ไหม
สองแง่
ให้เขาเสร็จก่อนนะ
สองให้เสร็จก่อนให้เราไปอยู่เอาไปเลย
โอเค
เรายอม
เล่นแง่กันอย่างนี้เลย
ก็ต้องอย่างนั้นน่ะ
วันอังคารให้มันมาไอ้คนโปรเจกต์เนี่ย
เอาวันนั้นเขาก็มาไม่ใช่เหรอ
คนไหนไม่เห็นแนะนำเลยงั้นฉันเล่นไปแล้ว
ผมจะแนะนำทำไมอ่ะ
งั้นฉันเล่นไปแล้ว
เพื่อน
เล่าถึงปัญหาที่หมู่บ้านนี้ได้รับคือจากโครงการที่กำลังจะสร้างขึ้นนะครับว่าเราได้รับปัญหาในส่วนไหนบ้างครับ
ก็ดูแล้วก็คือน่าจะเป็นน้ำ ท่วมแน่ๆคือแบบปริมาณน้ำเยอะเพราะว่าพื้นที่ข้างบนเนี่ยจะสูงกว่าบ้านเรา
น้ำไหลลงมาที่นี่
ใช่แล้วทางขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะต่อท่อขึ้นไปเนี่ยข้างบนนี้ก็สูงกว่าอีก ก็คือปัญหาคือจะเป็นคลองทันทีเลยหมู่บ้านเรา
หน้าถนนจะเป็นที่สูงกว่า
แล้วเบื้องต้นได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าของโครงการหรือยังครับว่าที่เขาจะสร้างหมู่บ้านขึ้นมาตรงนี้ฮะ
ยังนะฮะคือเขาจะมีเอกสารมานี่คือเป็นใบเอกสารคือจุดสำรวจ คือแบบเป็นแปลนแบบสำรวจ สำรวจว่าเราจะยอมไม่ยอมเราจะเป็นเกี่ยวกับพวก นักวิชาการสิ่งแวดล้อม คือเป็น ของโครงการที่เขาสั่ง ให้ มาสำรวจ โครงการของอะไรโกลเด้นทาวน์ pattaya ใต้ ให้มาสำรวจก่อน คือว่าจะยอมไม่ยอมหรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว
เราตาสีตาสา
วันอังคารนี้ก็ทางนายก เทศบาลตำบลหนองปรือ
เขาไม่ยอม
ก็จะมาคุย ว่า จะยังไงจะยอมไหมหรืออะไรไหม แต่ดูแล้วชาวบ้านก็คงจะไม่ยอมก็คงจะมีประเด็นให้ยื่นให้เขาอีกทีนึงว่า เรามี ข้อเสนอเขาเหมือนกัน
คุยรายละเอียด
รายละเอียดแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมีข้อเสนอก็คือ ถ้าเรายอมทำก็คือเราเสียเปรียบก็คือเราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยก็คือลำบากแน่
สิ่งที่โครงการนี้ที่เขาต้องการคืออะไรครับ พี่ตอบไปเลยสิ่งที่โครงการเขาต้องการ
ก็เหมือนที่บอกแล้วเราก็บอกว่า
ทำท่อระบาย
คือเขาจะทำท่อระบายน้ำของเขาเนี่ยเอามาลงทางนี้ แล้วคราวนี้โครงการหมู่บ้านนี้มันจะขึ้นอยู่ประมาณ200เท่าไหร่นะ
49
249 หลัง เป็นน่าจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ขึ้น คือ249หลังเนี่ยจะปล่อยน้ำลงมาทางนี้
จะปล่อยน้ำหมู่บ้านนี้
จะปล่อย หมู่บ้านนี้
เพื่อเป็นให้หมู่บ้านนี้อุ้มน้ำ
ใช่เป็นอุ้มบุญเขาประมาณนั้นแหละ
เขา
ที่เขา
เพื่อใช้หมู่บ้านเราเป็นทางผ่านน้ำออก
ใช่ไหมครับ
หน้าถนน หน้าถนนใหญ่
ได้งบมาด้วยนะฮะได้งบเอกคือทางเทศบาลเนี่ยได้งบจากเอกชนคือเจ้าของโครงการเนี้ย น่าประมาณที่เขาพูดกันคือ10 ล้าน
10 ล้าน
เพื่อที่จะมาทำท่อ
เพื่อที่จะทำท่อผ่านหมู่บ้านนี้ไปขึ้นที่ถนนใหญ่
ถนน
ซึ่งมันเป็นไปได้ไหมครับลองดูนะครับนักข่าวเป็นไปได้ไหมครับ จากข้างบนนู้นมาถึงตรงนี้ประมาณ3 เมตรนะ ถ้ามองดูความ
เขาบอกว่าจะเจาะลง3 เมตร
ระดับเอียงชัน
เอียงชันด้วย จากน้ำจากข้างล่างดันขึ้นข้างบนเป็นไปไม่ได้นะครับแต่เขาบอกว่าเป็นไปได้นะครับ
แล้วระดับท่อคือที่เขาวางเขาบอกว่าความกว้างท่อเมตร 20ถามว่าเมตร 20อะรองรับหมู่บ้านในนี้
200 กว่า
200 กว่าจะได้ไหมฮะ อีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งในหมู่บ้านเราไม่มีวิศวกรหรือเป็นมีนายช่วงนายช่างที่จะเข้ามาดู เราก็มีแต่ชาวบ้านธรรมดาแต่ทางเขาเขาบอกว่ามีช่างมีนะแต่เราคงแบบว่ามันคงเป็นไปไม่ได้
แต่วันนั้น
เพราะว่าเขาก่อสร้างใหม่เขาก็มีวิศวกรของเขาอยู่
แล้วเขาก็ต้องมา
แต่เราในมองในสายตาชาวบ้านทั่วไปแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้ครับก็เหมือนที่บอกน้ำตกอ่ะ มันจะไหลขึ้นข้างบนได้ไงฮะ จากพื้นที่สูงอ่ะ
ถูกต้อง
มันคงเป็นไปไม่ได้ครับ
แต่นายกแม่อาจจะทำได้มั้ง
เอา
ของทำไมอ่ะ เขาออกทางนู้นนี่เอง